Wingz Saga Corsa บรรดารองเท้า futsal ของ Wingz นะครับตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดที่ผมเคยใส่มา และจากการใช้งานจริงเขาจัดรองเท้ารุ่นนี้อยู่ในสาย control และการทดสอบครั้งนี้ใช้กับสนามแข่งขันจริง โดยมีเวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้นในการจับ feeling ของรองเท้าตัว Wingz Saga Corsa และครั้งนี้ผมเล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับคอยบัญชาเกมและเป็นตัว the dead คอยตัดบอลเก็บบอลทุกจังหวะในขณะที่ผมใส่วอร์มอยู่ไม่มีอาการเจ็บเท้าแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะ upper เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่ม insole ภายในหรือขนาดสวมภายในนะครับถือว่ากว้างนะครับคนเท้าบานเนี่ยสามารถสั่งตรงไซส์ได้เลยและต้องบอกก่อนนะครับตัว support ตัวนี้ไม่มีนะครับแต่เวลาใส่จริงเนี่ยเหมือนจะรู้สึกนิ่มจริงๆนะครับเพราะตัว upper เนี่ยมันนิ่มอาจจะเป็นเพราะตัว soft ที่มีรังผึ้งทำให้รู้สึกนิ่มจากภายใน อันดับแรกเลยนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่าตัวพื้นเนี่ยจะหนึบแต่พอลงกับสนามจริงนะครับความหนึบเนี่ยถือว่าไม่เยอะซึ่งการที่รองเท้าเนี่ยไม่หนึบมากมันจะส่งผลต่อการ control ได้อย่างคล่องแคล่วมากกว่าและอีกเหตุผลหนึ่งที่รองเท้ารู้สึกว่าไม่หนึบนะครับอาจจะเป็นเพราะพื้นสนามเนี่ยมีฝุ่นด้วย feeling การยึดเกาะนะครับจะมีความคล้ายคลึงกับของลูน่ากาโตะและตัว E Pro ส่วน feeling ของ upper ในการจับบอลเนี่ยอันนี้อย่าว่าผมหาว่าเกินนะครับมันมีความคล้ายกับตัว Kingdom จริงๆส่วนความหมายที่ผมบอกว่าชุดพื้นเนี่ยไม่หนึบมากไม่ใช่ว่าไม่เกาะสนามนะครับมันเกาะสนามนะครับแต่การ control เนี่ยมันจะมีความลื่นไหลมากกว่าถ้าเกิดรองเท้าไม่หนึบจนเกินไปจะเอาจริงๆเลยนะครับความหนึบของชุดพื้นเนี่ยมันจะออกไปทางสาย speed ซะมากกว่าที่ผมบอกว่ามีความคล้ายลูน่ากาโตะไอตัวลูน่ากาโตะนะครับทั้งตัว upper และชุดพื้นจะเป็นตัวสาย control speed ถ้าเกิดใครเคยใส่นะครับจะรู้ว่าตัวชุดพื้นของลูน่ากาโตะเนี่ยมันไม่ค่อยหนึบแต่ชุดพื้นมันเกาะสนามได้ดีมันก็เรื่อง feeling ในการจ่ายบอลจับบอลนะครับผมมันจะรู้สึกอย่างไรด้วยความที่ upper เป็นฉบับ พี ยู และ body เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงรวมถึงขอบพื้นที่มีแนวเสมอทำให้เกิดพื้นที่ในการสัมผัสบอลมากยิ่งขึ้นและหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า พี ยู คือหนังชิ้นไหนก็ประมาณว่าเบาะรถมอเตอร์ไซค์จะใช้ตัว upper พี ยู เหมือนกันผมก็จะให้ความหมายประมาณนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจได้ง่ายถ้าเปรียบเทียบกับ Wingz Dizala นะครับผมตัว Wingz Saga Corsa เนี่ยตัวนี้จ่ายบอลสัมผัสบอลได้ดีกว่ามาต่อในเรื่องการ control บอลสำหรับนักฟุตบอลที่อยากเล่น futsal ผมแนะนำตัว Wingz ตัวนี้ก่อนนะครับและดูคลิปนี้ดีนะครับว่าผมจะเป็นการ control ข้างเท้าด้านนอกเป็นส่วนใหญ่เพราะติดสไตล์ control speed มาจากฟุตบอลนะครับถ้าพื้นหนึบเกินไปผมจะเล่นไม่ได้เพราะเราจะชอบเลี้ยงข้างเท้าเป็นส่วนใหญ่นะครับนี่คือวิถีของนักฟุตบอล control speed จริงๆคลิปนี้ยังไม่จบนะครับแต่ผมจะพากให้จบก่อนนะครับผมอันดับสุดท้ายเลยที่คนยังไม่รู้ก็คือเรื่องไซส์จากการวัดความยาวจริงนะครับตัวนี้ถือว่า over ศูนย์จุดห้า ผู้ที่ผมใส่อยู่ในคลิปไซส์ อี ยู อยู่ที่ สามสิบแปด ความยาว สองร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร ความยาวภายในหรือ insole ภายในนะครับยาวที่ สองร้อยห้าสิบ และความยาวภายนอกอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า นะครับสรุปโดยรวมก็คือตัวนี้ over ที่ ศูนย์จุดห้า คนเท้าบานสั่งตรงไซส์ได้เลยการวัดไซส์ที่แม่นที่สุดนะครับก็คือการวัดเท้าตัวเองแล้วอย่ายึดตามป้ายรองเท้าที่เราเคยใส่เพราะรองเท้าแต่ละรุ่นนะครับขนาดและไซส์ไม่เท่ากันอย่างเช่นผมนะครับผมความยาวเท้า สองสี่สอง สามารถใส่ตั้งแต่ สองสามห้า สองสี่ศูนย์ สองสี่ห้า สองห้าศูนย์ และถ้ายึดตาม อี ยู นะครับผมใส่ได้ตั้งแต่ไซส์ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า และ สี่สิบ และเมื่อรวม ซี เอ็ม และ อี ยู เข้าด้วยกันนะครับผมจะใส่ได้ทั้งหมด สิบสาม ไซส์โอเคนะครับก็จะประมาณนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถถามใต้โพสต์นี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคนนะครับผมซ่อมได้ถั่วขอบคุณมากครับหากรองเท้าท่านกาวปีกาวเปิดให้หนึ่งกาวซ่อมได้ถั่วติดรองเท้าได้ทุกชนิดและถ้านึกถึงสินค้ากีฬาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้นึกถึงมินิมอลฟุตบอลครับ